นี่ครับผลงานการพ่นกันสนิมแถมมาจากศูนย์ครับเป็นแบบนี้นี่เอง
One, two, baby, clap your hands. Everybody, let's go. Ha, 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 ha. Want y'all ladies clap again. Yeah, let me hear you say what? 우리 다 둘이 It's my story. 너의 맘의 흠이 내 눈가의 눈물이 너와의 시간은 너무나도
สวัสดีครับผมโน้ตบ้านคนรักรถนะครับวันนี้ผมจะพามาดูกับเจ้า Mitsu Pajero Sport นะครับตัวนี้นะครับมารับการพ่นเคลือบช่วงล่าง Premium Undercoating กับ Sika นะครับแต่เรามาดูกันนะครับคันนี้นะเขาบอกว่าพ่นกันสนิมมาแล้วแถมมาจากโชว์รูมแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาพ่นมานานแค่ไหนแล้วนะครับแต่ก็น่าจะตอนออกรถใหม่ๆนั่นแหละนะถ้าแถมมาจากโชว์รูมนะครับแล้วก็เรามาดูกันว่ามีสนิมขึ้นไหมและที่พ่นแถมเป็นยังไงไปชมกันครับนี่ครับผลงานการพ่นกันสนิมแถมมาจากศูนย์ครับเป็นแบบนี้นี่เอง เห็นไหมครับว่าเขาพ่นแถมมาแบบ เหมือนอะไรเลอะมาครับเนี่ยตามพวกนี้เหมือนอะไรเลอะมาเขาไม่ได้พ่นมาเต็มนะครับแล้วเขาไม่ได้พ่นในชิ้นส่วนที่มันจะป้องกันอย่างเงี้ยเขาไม่ได้พ่นให้เลยนะครับเขาไปพ่นในส่วนที่เป็นรอยต่อแล้วเนี่ยครับพ่นแล้วมันก็ดูเหมือนเลอะอะไรเลอะเทอะไปหมดเลยนะครับเหมือนใครเอาอะไรมาสาดใส่นะครับเต็มไปหมดเลยครับแล้วดูครับสนิมที่เกิดขึ้นใหม่นะครับเนี่ยครับตามพวกนี้นะครับ ขึ้นใหม่หมดเลยนะครับตามรอยต่อเนี่ยถ้าเกิดคนที่ไม่ก้มดูช่วงล่างนะครับก็จะบอกว่าเอ้ยรถของเรานะเขาพ่นมาจากศูนย์แล้วเขาแถมมาจากโชว์รูมหรือว่าชุบมาจากโรงงานแล้วไม่เพียงพอนะครับบอกเลยเราควรมาทำเสริมเติมของเราเองนะครับและอย่างที่บอกว่างานจากศูนย์ผมแนะนำนะครับซื้อรถอย่างเดียวก็พอครับไอ้ของแถมอย่างอื่นมันไม่ใช่ของคุณภาพครับที่แถมเนี่ยครับตามสภาพเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกือบทุกที่ครับว่าของแถมเขาก็ต้อง save cost นะครับก็ ให้มาเป็นส่วนลดและมาทำเองข้างนอกดีกว่าแน่นอนและจะเคลือบทั้งทีนะครับต้องเลือกสูตรดีๆนะครับไม่เอาสูตรน้ำมันนะครับพวกสูตร solvent พวกนั้นเวลาพ่นไปแล้วนะครับมันเงามันสวยจริงแต่มันจะกัดซีลยางสายไฟโช้คแตกนู่นนี่นั่นคือแบบมันจะมีปัญหาตามมาเยอะแยะเลยนะครับและที่สำคัญมีกลิ่นเหม็นมากๆนะครับแต่ข้อดีอย่างนึงคือราคามันถูกครับราคามีตั้งแต่พันกว่าบาท สองพัน กว่าบาทคือไม่ข้าม สามพัน นั่นเองนะคนส่วนใหญ่ก็จะนิยมพ่นแบบนี้กันมากนะแต่ผมบอกเลยว่าสวยแป๊บเดียวกันได้แป๊บเดียวจริงๆครับระยะยาวนี่เละเทะหมดเลยนะครับและเดี๋ยวคันนี้นะครับพ่นเคลือบช่วงล่าง Sika ของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพามาชมกันว่าผลงานของเราเป็นยังไงครับผม และตอนนี้นะครับเราได้ทำการพ่นเคลือบช่วงล่าง Premium Undercoating เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมผลงานกันดูว่างานเป็นอย่างไรบ้างสวยงามแค่ไหน และสนิมนั้นหมดไหมไปดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากพ่นเคลือบ Premium Undercoating ไปแล้ว งานออกมาสวยงามมากถูกต้องไหมครับ งานที่ได้เป็นสีดำด้านนะครับ ไม่ใช่ดำเงาเหมือนพวกสูตร solvent สูตรน้ำมันทั่วไปนะครับ ตัวนี้มีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือ เป็นสารพ่นเพื่อป้องกันการกระเด็นของหินนะครับ สามารถซับเสียงได้และเวลาโดนหินเนี่ยสีไม่หลุดกระเทาะออกมาและเป็นสนิมนะครับ แต่คุณสมบัติที่ว่ามาทั้งหมดนั้น ติดทนถาวรต่อการเคลือบเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ